หุ่นป้าปะแปบปะแปบ
อะไรยาย
แดงล่ะเหลืออีกอันเดียวก็เหลืองเออเฮ้อเบิดล่ะ
หึอะไรเลี้ยงก็คือแม่
อ้าวแผ่นมันนั่นแล้วหั่นน่ะสีเหลืองเบิดล่ะ
โอ้เดี๋ยวเป็นสีเดียวกัน
เอออืมโอ้เป็นแล้วนั่น
เอ้า หมุนไปหมุนมาได้แล้วเนี่ย
อืม เสร็จเร็ว
อืม
เราเล่นหน่อยหน่อยเอาหัวไว้
ข้างหน้าก็จะได้มีลูบิกใหม่มานั่งเล่นละ
นะ
โอ้มีลูกบิดมานั่งเล่นแล้วเนาะ
หัวไว้หัวไว้
หน่อยเอาหัวไว้
อุ่นป้าปะแปบโอ้
เออเฮ้ยขนาดชวนคุยนะน่ะ
เก่ง
เออ
มีความสุขมาก
มากเลย
เอาเล่นๆอีก
มีความสุขมากเลยใช่ไหม
มีความสุขมากขอบอกนะค
ของค่อยนั่น
เอาให้แม่ทำ
ได้ลูบิกมาเล่นนั่งเล่น
ะ
ฮะ
แก้เบื่อแล้ว
ลองให้แม่ทำไป
ของค่อยนะวะของ
โห
เล่น
ค่อยนั่น
สุดยอดน้องน้ำมนต์มีความสุขมาก
ค่อยให้เวลาประมาณสามสิบวิอะผมแก่
บานุทำทำมั่วๆสิ
นี่นะคะสำหรับ
สามสิบวิหรือ
บานุ
คลิปนี้ก็ขอ
สามสิบสามสิบมือ
ฝากไว้เพียงเท่า
โอ้ย
สามสิบวิแก่
นี้นะคะ
เพื่อที่มากออกมาได้ก็เป็นชั่วโมงเลย
ของขวัญถูกใจนะคะ
เอ
สวัสดีจ้าสวัสดี
เอาโอเคครับ
อ
เราทำมั่วๆให้น้องสิ
ขอบคุณครับ
เป็นไง เป็นไง
โอ้ยอะไร
ทำมั่วๆเลยลูก
คอยแก้นั่น
ยกยกขึ้นโชว์เลยแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วน่ะ
เออ
อืม
ยกขึ้นโชว์กับใส่แก้มมาสิ
ให้มันมั่วเยอะ
ไอ้โต๊ะยกยกโป้ให้แม่นะ
เฮ็ดพวกสักหน่อยลูกกับข้าเฮ็ดอยู่
ชอบเล่น
ชอบเล่นเลย
อืม
อืม
คลายเครียดเนาะถ้าผมเล่นนี่เครียดกว่าเดิม
โอ้โห
ๆโอ้
เห็นไหมลูกเอาขึ้นมาขึ้นมายังไม่ถ่ายรูปเลย
ยเสร็จแล้ว อืมเสร็จไว
ก็คิดว่าเป็นสติกเกอร์
เออ ไม่เป็นคุณแม่ซื้อมาให้ตั้งแต่ไกลเลย
ชอบเลยใช่ไหมเงาแฟบเลยนั่นน่ะ
เป็นสติกเกอร์ส่วนมากเขาเล่นเขาจะแกะสติกเกอร์แล้วก็ติดใหม่เลย
เหรอ แต่อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมลูก
อ๋อ อันนี้มันแกะไม่ได้
มันแกะไม่ได้อันนี้มันอยู่ในนี่เลย
แม่เขาซื้อมาแกะอุ้ยไว
เออนี่ไวมากเลยเนี่ย ถ้าไม่ชวนคุยนี่ไวมากเลย
โอ้โห
หมุนสองทีได้แล้ว
โอ้โหเก่งมาก
เอาไงหน้าจะถ่ายถ่ายรูปใหม่ได้ไหมลูก ครับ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 ใช้ขี้มูกไปด้วยแล้วในเราอ่ะไอ้กินยาแก้หวัดแล้ว
ก็
รำกี่โมงหนู
หนาว
ติดแม่เนี่ยแหละ
นี่แหละลำเลย
อ๋อ
อ้าวเสีย
นอนอยู่บ้านแล้วมันหนาว
เหรอลูก
แอร์เย็นมาก
อ๋อเดี๋ยวเอออ่ะอะไรคะไม่นี่ไงเนี่ยไงยิ้มละยิ้มละเอ้
อ่าเสร็จแล้ว อืม
ยเรียบร้อย
สนุกแล้ว
ไป
กลับบ้านไปก็นั่งเล่นทั้งวันเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวใช้ขี้มูกเลยค่ะเนี่ยขี้มูกย้อยแล้วติดหวัดแล้วแม่
ดีใจละ
แม่เป็นลูกก็เป็นตามเดี๋ยวจะซื้อแบบหกคูณหกให้เดี๋ยวไปหาดูก่อน
ตลาดแถวนี้เขาก็มี
หาตลาดก็มีเหรอ
ครับ
ขอบคุณหกมันจะใหญ่กว่าเดิม
เป็นสิวเป็นสิวหล่อแล้วเนี่ยเราอ่ะ
ใหญ่แต่มันสวยแต่มันจะมีจับเวลาด้วยมันจะแพงขึ้นสองพันกว่าบาทมั้ง
อืมมันจะแพงขึ้นใช่ไหม
ค่ะแพงขึ้นนะนี่ก็พันกว่าบาทนะ
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
มันจะมีจับเวลา มันจะมีแม่เหล็ก
สี่สีนิ้วมือไม่เหมือนพ่อสักคนก็ดีไปอย่างอะลูกนิ้วมือก็ออกยาวๆหน่อยนิ้วมือเหมือนพ่อเลยเอ้
นิ้วสวยสวยเนาะ
ย
นิ้วสวยเหมือนป่า
นิ้วมือเหมือนพ่อแล้วไม่ได้แล้ว เมื่อก่อนลุงก็อาจจะแบบนี้แหละป้า เมื่อก่อนลุงก็อาจจะแบบนี้แหละ
เออลุงว่าอย่างนี้เลย มือลุงก็เหมือนกับ
ทำงานหนัก
เหมือนกับหลังเต่าอะไรมาตั้งไหนแต่ไรมา
น้ำว่างอยู่หลังรถบ่ได้เอา
แม่เอาลงมาอยู่เงื่อนเหรอโอ้ช็อกโกแลตผู้ใดอันนี้กินได้ปะเนี่ย
ช็อกโกแลตโอ้นี่ไงช็อกโกแลตน้ำมนต์
กินได้ปะเนี่ย
ถามมันน้ำมนต์ที่ล่ะ
กินได้ปะเนี่ยจากสวิตเซอร์แลนด์นี่
น้องของของน้อง
แม่นกเอามา
เนี่ยช็อกโกแลตอ่ะ
ของแม่นกเอามาให้
อ๋อในตู้เย็นมี
โอ้ไว้พ่อน้องนี่ละอืม
โอ้มาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยนะนี่
บ่แม่นบ่โอ้ย
ลุง ให้ลุงจิมเอาเพลงมาเปิดเด้อลุงเมื่อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อันนี้ของลุง
สุดยอดเลยเก่งมาก
อืมเราก็ปาไฟไปเลยอืมเก่งแท้เนาะบิดแปรบๆอยู่นี่นะมาพอเวทเบิ่งดูนี่
อืมเป็นจังซี่เนาะใส่ละกินเบิดล่ะ
บ่ได้เป็น หึเขาจะตั้งเวลาบ่บ่น้ำมนต์เขาจะตั้งเวลาบ่เวลาเราทำน่ะบ่ลูก
ใช้แข่งตั้งเวลา
มันมีจับเวลาครับ มันมีเครื่องไว้อยู่แล้ว
อืม
ถ้าแข่งนะถ้าแข่ง
ถ้าแข่งก็จะมีที่จับเวลา
จับเลยนะ
อืม
มันจะมีแล้วแต่สูตร
แท่นหนึ่ง
มันมีทั้งสูตรนักแข่งที่เขาแก้สี่ห้าวิแล้วก็
ขนาดเขาไม่ได้มองนั่นนะเขาเขากลับหากันได้หมด
สูตรพื้นฐานที่ว่าใครแก้แก้ก็ได้
นี่แหละคนเก่งนะมันเรา
อืม
เตรียมเพลงไว้เลยแม่ออฟเตรียมเพลง
หึ